นี่ก็ได้ ดัดแปลงนะครับแบบที่เอาแบตก้อนกลางออกแล้วก็ ลองแบต ก้อนที่มันใช้ได้ใส่ไปแทนครับตอนนี้ไฟมาครับเดี๋ยวผมลองวัดให้ดูเนี่ยแรกวัดไฟ ครับวันนี้เรามาดูแบตเตอรี่นี่ฮะของสว่านไฟฟ้านะครับ แบตรุ่นนี้ ใช้ไฟอยู่12โวลต์นะครับ นี่ 1.5 มิลลิแอมคือแบตเตอรี่มันจะถ่านก้อนละ 1,500 มิลลิแอมนะครับ นี่ชาร์จตรงนี้นะครับแต่นี่อาการคือมันชาร์จไม่เข้าถ้าชาร์จเข้ามันจะมีไฟวิ่งตรงนี้ครับ กดเนี้ยมันจะบอกระดับไฟนะครับ อันนี้มันชาร์จไม่เข้า แล้วเรามาทำการแกะกันครับนี่เราจะ อันนี้ไปเช็คราคาแล้วทั้งก้อนเนี่ยมันราคาสูงครับ900กว่าบาทนี่เราจะมาลองเปลี่ยน นี่ของ FC เข้ามาให้เช็คให้ดูนะครับเช็คให้หน่อย นี่ผมได้ลองแกะไปแล้วครับนี่แกะน็อตง่ายๆครับนี่แกะน็อต4ตัวนะครับแล้วนี่ผมแกะมาแล้วครับ แกะแล้วข้างในจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับเนี่ย แต่ก่อนอื่นเราต้องไล่เช็คก่อนว่า เนี่ย ลองค่านี้ออกนะครับ นี่ เราก็จะเห็นนี่เป็นแบต3ก้อนนะครับ ต่อแบบ อนุกรม นะ วิ่งนี่ไว้นี่ไว้นี่ มันก็จะได้ไฟอยู่ที่12โวลต์นะ3 4 12โวลต์นะครับเพราะก้อนละ 3.7 ชาร์จเต็มที่ก็อยู่ที่ 4.2 นะครับก้อนหนึ่ง ก็จะเป็น 3 4 12 โวลต์กว่าๆหน่อย ครับ นี่ไปต่อแบบอนุกรมนะ บวก นี่ไฟมานี่แล้วก็นี่มาลบอยู่นี่นะครับแต่ที่ผมได้ลองเช็คแล้ว2ก้อนหน้าหลังเนี่ยมีไฟแต่ก้อนกลางเนี่ย เสียนะครับ ไม่มีไฟ คือไฟมันจะขึ้นเป็นติดลบก็คือมันไม่มีไฟแล้วครับ เพราะว่าอีกอย่างลองกระตุ้นแล้วเนี่ย2ก้อนเนี่ยก้อนหน้ากับก้อนหลังเนี่ยกระตุ้นแล้ว กระตุ้นได้ทำงาน ค่ากระแสมันขึ้นแต่ไอ้ก้อนกลางเนี่ยกระตุ้นแล้วนิ่งเลยกระแสไม่ขึ้นคือไม่ทำงานไม่ชาร์จเข้านะครับเนี่ย ก้อนกลางนี่ไม่ชาร์จเข้า งั้นง่ายๆเลยเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยน ก้อนกลางดูนะครับ เพราะ2ก้อนเนี่ยมันยังมีไฟอยู่ใช้ได้อยู่ครับไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนหมดก็ได้ครับแต่ถ้าใครมี ทุนทรัพย์อยากเปลี่ยนหมดเลย3ก้อนก็ได้ครับอันนี้ผมจะเปลี่ยนเฉพาะก้อนกลางนะครับเพราะ2ก้อนหน้ายังกระตุ้นและชาร์จไฟเข้าอยู่นะครับ ก็ ลองก่อนนะครับนี่ test ก่อนที่จะสั่งแบตมาเปลี่ยนเราลองหาแบตมือ2มา test ดูก่อน ให้มันชาร์จได้คือบอร์ดให้เช็คบอร์ดนี้ในตัวแล้วบอร์ดนี้ไม่เสีย แต่จริงไม่เสียเพราะว่าถ้าบอร์ดนี้เสียอันนี้วัดไฟแล้วไฟมันต้องขึ้นหมดต้องกระตุ้นได้สามก้อนไหมไอ้นี่มันกระตุ้นได้แค่2ก้อนหน้าหลังไอ้ก้อนกลางเนี่ยไม่ได้ กระแสไม่ขึ้นก็โอเคแบตน่าจะเสียครับบอร์ดนี้ไม่น่าเสียบอร์ด BMS นี่โอเคครับเดี๋ยว ขอแกะก้อนกลางออกแล้วลองดัดแปลงดูก่อนครับ ครับติดตรงนี้ก็ได้ ดัดแปลงนะครับ แบตที่เอาแบตก้อนกลางออกแล้วก็ ลองแบต ก้อนที่มันใช้ได้ใส่ไปแทนครับตอนนี้ไฟมาครับเดี๋ยวผมลองวัดให้ดูนี่ ตอนแรกวัดไฟ ที่ขั้วถ่านผ่านบอร์ด BMS เนี่ยมันจะไม่ขึ้นตอนนี้ขึ้นแล้วเนี่ยครับไฟมาแล้วครับ เนี่ย ไฟมาแล้วครับ 11.3 โวลต์นะครับนี่ ว่าตรงนี้มันจะขึ้นอยู่แล้วติดเนี่ยบวกลบ 11.3 โวลต์นี่ไฟออกมาแล้วครับ เดี๋ยวลองชาร์จดูครับ ตรงนี้ตัวเช็คแบตก็เช็คได้ครับนี่ฮะ แบตมีอยู่2จุดนะครับ ลองชาร์จดูครับ อันนี้ไฟที่ชาร์จอะแดปเตอร์ทำงานครับตอนแรกเป็นสีเขียวตอนนี้เป็นสีแดงแล้วนะครับ ลองวัดดูนี่ครับ เนี่ย 11.49 ครับ ถ้าชาร์จได้ตัวเลขมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ เนี่ย 11.50 นะครับเนี่ยอันนี้คือชาร์จได้แล้วครับตอนนี้ เตอร์ก็นี่ครับถ้าเป็นสีแดงนะครับคือชาร์จได้ถ้าเต็มแล้วมันจะตัดเป็นสีเขียวนะครับ ก็สรุปคือเป็นที่แบตเตอรี่เสียนะครับ ก้อนหนึ่งนะครับ ถ้าใครเปลี่ยน3ก้อนเลยครับนี้ผมจะลองเปลี่ยนให้ก้อนเดียวนะครับเพราะว่า2ก้อนยังใช้ได้อยู่นะครับ นี่ฮะเดี๋ยวก็ สั่งแบตเตอรี่ก่อนนะครับ แล้วมาลองเปลี่ยน อันนี้มันใช้แบต 1,500 มิลลิแอมป์ไอ้แบตที่ลองนี่มัน 2,500 มิลลิแอมป์ครับ เดี๋ยวเราจะใช้สั่งแบตที่มันตรงรุ่นกันครับ นี่ครับ แล้วก็จะประกอบเสร็จแล้วจะประกอบแล้วมาลองดูอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็แบตเตอรี่มาครับนี่ วางเรียบร้อยครับนี่ครับนี่ นะ 1,500 มิลลิแอมป์ วางครับวางแล้วก็ใส่กลับเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรนะนี่เดี๋ยวเราก็ นี่ก็แปะ เข้าอย่างเดิมครับนี่ นี่ครับ แล้วก็เทปใส่แปะเข้าอย่างเดิมนะครับอันนี้นะครับ อันนี้ชาร์จได้ไหมนี่ครับ ก้อนนี้เสร็จแล้วนี่ชาร์จอยู่ครับนี่ฮะ ไฟกดด้านนี้มีละไฟมาแล้วครับนี่เวลากด ปั๊บเนี่ยไฟขึ้นโชว์แล้วครับนี่ฮะ แล้วแสดงว่าใกล้เต็มแล้วถ้าเต็มแล้วตัวอะแดปเตอร์ที่ชาร์จมันจะตัดนะครับ นี่ครับ ครับซ่อมแบตเตอรี่ไฟฟ้านะครับ เช็คแล้วการแบตเตอรี่เสีย นะครับก็ สั่งแบตมาเปลี่ยนใหม่ก็เป็นใช้งานได้ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ